สวัสดีครับ ผม Balzelef นะฮะ พบกับเกม Buckshot Roulette วันนี้ผมมามีเพื่อนมาด้วย เป็น กองเชียร์ มาเริ่มมาเลยดีกว่า
ก็กดเลยสิครับพ่อหนุ่ม
เอ้ย ตื่นยังพี่ โอเค อ๋อ กูต้องกดด้วย แม่ง
<laughs> เออ ไม่บอกอะไรแล้วกันเดี๋ยวปล่อย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็รออยู่นาน อ่ะ
นี่
ได้โปรด เซ็นเอกสาร จัดไป พิมพ์ไปโง่ๆว่า balls แค่นี้ก็เพียงพอ มีลูกที่ยิงได้ ที่เหลือยิงไม่ได้ 2แบงค์ ใส่กระสุน แบบไม่รู้ ชักมา
2 ใน 1ซื้อกระสุนปลอมเยอะสุด
กูโง่ๆเลย จัดไป1ที โป้ง
เอ้ย
หัวแตก
แล้วก็เล่นได้อีกตาหนึ่ง นี่คือพิเศษ
เดี๋ยวรู้ วัดใจ
1-1
โอ้โห
เรียบร้อย <laughs> โดนยิง
โอ้โห
โดนยิงไปก่อนแล้วหัวแตก
โอ้โห
ปัก
โอ้โหหน้ายู โอเคหกกูหน่อยนิดนึง แค่ฝูหนาว ระวังด้วยล่ะ มึงโกงกูละ
อ่า
2แบงค์ ไลฟ์3ครับ แล้วถ้ากูยิงมึงนี่ยังไงเนี่ย
สามใน
ถ้ากูยิง 3ใน2น่ะ จังหวะเนี้ย 3ใน2โอ้โห
<laughs>
โอ้โห อยากจะบ้าตาย
เกมนี้ ที่ดวงเช็ดอ้าว
นั่นแหละ เอาไปเลย
บัม
หน้ายู่ไปมึงอะ
ตอนนี้2-1กระสุนจริง2แบงค์ 1
กระสุนยิง2 ไม่ แบงค์ เอามันมีแบงค์เหลือ1
แบงค์เรายิงไปไง
2กับ1บิ๊ก
ใช่
<laughs> 2 กับ1บิ๊ก
<laughs> เชื่อมั่นดิเชื่อมั่นดิ
นั่นแหละ หน้ายู่ไป1ที
เรียบร้อย
แค่นั้นจบ ชักไป
แพ้
บอลสวิน เย่ ด่าน2ล่ะ ทำให้เกมมันสนุกกว่านี้ดีกว่า จัดมาครับพี่
เอ
2 ไอเทม อือหือ
ไป
ได้กุญแจมือ แล้วก็มีด มา โอ้โห
โอ้
กระสุนนัดเดียวกับแบงค์หนึ่งอัน
1-1
ใส่ไป2นัด 1-1 วัดใจ กูดูไม่ได้ แต่เขากูดูได้ เก้ากูก็จะทำการ เอาไปพี่ <laughs> วัดมือชก
โอ้โห ไม่รู้ด้วยว่าออกปลอมหรือจริง
ก็วัดใจก็ยิงแม่งอ่ะ1นัด
เอาเลยยัด
โป้ง
เฮ้ยสอง damage จัดไป
อิ่มอร่อย
อ่ะนี่ยิงตัวเอง <laughs> เฮ้ยเหมือนเสียกุญแจฟรีไปเลยอีก
มันเสียกุญแจฟรีจริง เฮ้ยแต่นี่คือแบบ make sure ไง
เออ
มือจะสั่นทำไมล่ะ ก็รู้อยู่แล้วนี่ <laughs>
แต่ก็ดีย่อยของไปจะได้ไม่เต็ม
น้ำ
เออ
โอ้
อืมไม่รู้เพจ
ไม่รู้ไม่เห็น
พระเจ้ายังตายคิดเอา
2/2 แป๊ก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  Rack the shotgun eject current shell อ๋อ อ่ะ
เอากระสุนออกเลยโอ้โห2-2
แดกแม่ง อร่อยมาก
แน่ใจนะนี่ดิแงบเรียบร้อย1-2
วัดใจปะล่ะ
โอ้โห
วัดใจปะล่ะ ปุ้งหน้าแหก
เฮ้ย
นี่ไง 1-1
ยัง เอา1-1
มึง ชิเน่ นี่ไง
เฮ้ยโอ้โหเขาไม่ได้ยิงจบ
หมด ไม่ต้องยิง
อุ้ย
<laughs> ไม่ต้องยิง
ต้องยิง อ่ะ
ไหว
เรียบร้อยไม่ได้ยิง
ไหว
แงะ
หมด บุหรี่แก แล้วก็กุญแจมือ โดนกูแน่ <laughs> โดนกูแน่ เอา3นัด 2นัด โอเค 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 อ้าว
เงียบ
ไป ประเดิม
<laughs>
เชิญครับพี่ รออะไรอ่ะ กูยิงแม่งเลย
ก็ยิงไปเลย
กูยิงแม่ง เออจบ
โอ้โหจบพอดีด้วยสวยงาม
Easy Game Easy Life มาถึงจุดสุดท้ายของเกมกันละ ไม่มี ตัวช่วยเหลือ ไม่มี ถ่ายเลือด เต้นอยู่กับความเป็นและความตาย อันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ
อุ้ย
ฉับชิง ตึง 4 item ต่อรอบ ต่อคน ก็น่าจะเหมือนกันหมดแล้วมั้ง แล้วพี่เขาได้อะไร ได้เบียร์กระป๋องหนึ่งบุหรี่กระป๋องหนึ่ง
บุหรี่สอง
โอ้โห
โอ้โห2-1
แบงค์2
เบียร์ไปเลยเพื่อนต่ออะไรอ่ะ
1 <laughs>
เบียร์เบียร์ไปเลย
ก็ต้องเบียร์ยังไงก็ต้องเบียร์ไปเลย
เออ
ยังไงก็ต้องเบียร์ไปเลย
กระสุนแบงค์สอง
จัดไป
เงียบอ้าว
<laughs> ว่าเลย ไป
ไม่ต้องเล่น
มึงอยากเล่นมึงก็เล่น มึงอยากเล่นมึงก็เล่น
ไม่ต้องเล่น
ยิงแม่งให้หมดอ่ะ บอกแล้วมิวัดใจ เนี่ยเขาเรียกว่าฟาร์มของไง
เออ เออฟาร์มของ
ยังไงก็ได้เบียร์อีกรอบแล้วก็ได้นี่ด้วยเป็นไงของดีจัด
โอ้
ได้ทุกอย่างเลย โอ้โหคราวนี้4นัดโอเค 4-4
อู้ สี่ สี่สี่เต็มเต็มแม็กอันนี้
เต็มแม็กวัดใจอันเนี้ยน่าลุ้นหน่อยจัดมาดิ
เฮ้ย
โอ้โหอร่อย ปะพี่
<laughs>
ตามระเบียบ
เงียบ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 
เรื่อยแล้ว กูเรื่อยแล้วเรื่อยแม่งจากอะไรวะถ้าในชีวิตจริงแม่งเรื่อยโคตรนานเลยนะยิงแม่ง มึงไม่ต้องเล่น วันเนี้ย กูเล่น
ปุ๊บ โอ้โหแล้วเบียร์ฝั่งเขา
เบียร์เขาเยอะมากอะ <laughs> ด้วยเหตุผลบางประการ ลูกซองก็กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง
อ่ะ กระสุน คือโอ้
กูจะดูอะเป็นอะไรไปจัดไปอย่าให้เสีย
เฮ้ยโอ้โห
double tap แป้ง
นั่น
ใช้ไปแล้ว2นัดเหลืออยู่2กับ4 4 blank
คือแน่ๆบอทน่าจะใช้เบียร์หลอยถ้วยตอนนี้
มึงกินกินไปเลยมึงกินกินไปเลย เอาดูดบุหรี่
อ้าวอ๋อดูดเลือด
เพิ่มมาแค่1แต้ม
สองแต้ม
แล้วก็เพิ่มมา2แต้ม มึงคิดว่ามึงมีบุหรี่คนเดียวอะ <laughs> แล้วก็ดื่มเบียร์
อ่าแล้วก็ดื่มเบียร์เงียบอ้าว 1-4
โอเคเหลืออยู่นัดเดียว อ่ะหมดเลย อ่ะแบงค์
เฮ้ย1-3
ที่เอาจริงเหรอ
1-2
1-2ละ หมดไปหมดไม่
อ้าวเรียบร้อยไม่ต้องเล่น
มีใช้แล้วมึงก็ใช้อ่ะใช้แม่งให้หมดอ่ะ
อ้าวใคร
ใช้แม่งให้หมดอ่ะ very interesting อะไรมันก็มีแค่แบงค์เอาให้หมดอ่ะ
อ่าไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องยิงด้วยอ่ะ
อืม
อยากทำอะไรทำ อยากทำอะไรมึงก็ทำ
นี่บอกแล้วบอกแล้วใช้เบียร์แบบโอ้โหคุ้มเลย
มันเกินไป โอ้โหกูได้โอ้โหชุ่มฉ่ำมาก
โอ้ สังหารทิ้งได้เลยโอ้
3-2มีกระสุน3 มีแบงค์2
3-2
ไม่ต้องพูดทำไม่ต้องพูดมากเอาไปก่อนไป กูเคาะดูเลยแปะ ปัก ชักไปแบงค์
อ่าแบงค์
กูดื่มเบียร์ไปหนึ่งทีอร่อยมาก โยน
3-1กาสูงอยู่นะ
3-1กูตัดแม่งเลยแล้วกันนะงั้นน่ะ
<laughs>
เราเล่นกับโชคชะตาอยู่แล้ว
เฮ้ย
ยิงมาเลยหนึ่งที มันก็ต้องอยู่แล้ว
ดีไอ 2-1คิดว่าไงอ่ะ
แล้วมึงคิดว่ากูเป็นคนยังไงอะบิ๊ก
<laughs>
<laughs>
ปาดมีดทิ้งเลยไม่ได้ดิ
อะไร อะไรอีกอะ
อันไงอ่ะนั่นไงอ่ะ
อะไรอีกอะ 2-1ก็ต้องวัดใจกันหน่อย จริงไหมครับพี่ แป้งไปหนึ่งทีเหลือหนึ่ง
เอ้ยนั่นเรียบร้อยเหลือหนึ่ง
High risk high return เออหมดแล้ว อยากทำอะไรทำดูดบุหรี่
เออเอ้ย เดี๋ยวดูไม่อยากพอเยอะ
จับ
เงียบ
ไม่เข้าใจว่ะแต่เอาเถอะอยากดูดก็ดูดไป
จะบอกว่า ดูดไม่ขึ้น
ใช่อะดูดไม่ขึ้นเลยเหรอแบบเนี้ย
ใช่
พี่ล็อกไหม เอาดูดไปอยากดูดก็ดูดไป
ก็คือจะบอกว่าถ้ายิงเขาดันเนี่ยได้อ่ะเขาจะตายเลย
แต่หน้ากูแหก <laughs> หน้ากูแหกก่อน
2-1เอ้ย1-1 อ๋อหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว มีแค่3 นัด
สองนัดดิ
ยิงมาเถอะ
เออหมดแล้ว
หมดแล้ว
เงียบ
กูยิงไปตั้ง 3 นัด
ไป
<laughs> กูยิงไปแล้ว2ไง
ดูดเลือดโชว์ไปอันหนึ่ง
ได้เบียร์แล้วก็ต้องได้แว่นขยายแล้วก็ต้องมีเลื่อยเอาแว่นขยายแล้วก็ต้องเลื่อยดิ
เฮ้ย เฮ้ย โอเค
อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี
ไม่เราจบฉากเลยไงแล้วเหลือนัดเดียว
4-2
แบงค์สองเลยเมื่อกี้
ใช่แบงค์2เปิดดูหน่อยเป็นพิธี
เงียบเรียบร้อยอ่ะตายอ่ะแตกไป <laughs> ขังโชว์
มันเป็นธรรมเนียมบิ๊ก มันเป็นธรรมเนียม
โอ้ไม่ว่าโม
มึงมันกระจอกกูบอกเลย ไม่ใช่นักพนันที่ดี
ว้าว
เอาจริงๆนะคนปกตินัดเดียวก็ไปละ กูก็เหมือนกัน
มันคือปีศาจไงพ่อหนุ่ม
ไม่ใช่ปีศาจกูก็ปีศาจ
<laughs>
แม่งนัดเดียวแค่มันใช้ที่ปั๊มหายใจมันก็ตื่นละ ยิงไป12นัด shell eject door kick ไป2กูเตะไป2ประตู ดูทำไมก่อน
เตะไป <laughs> เตะก็เตะจริงๆ
เตะอย่างนี้กูไม่ได้ดูดบุหรี่เลยนี่หว่าบิ๊กเมื่อกี้
ใช่
พอดูเลยอ่ะ
ก็บอก ก็บอกแล้วดูต่อหน้าเขาไปทีนึง
ไม่ดูด
ค่อยไปยิงเขา
โชว์เขาพิธีโชว์คนจริงเขาไม่ดูดกัน
เออ
Double or Nothing Unlock อ๋อโหมด2